สวัสดีครับวันนี้พบกับโค้ชอีกแล้วนะครับ กับคาบเรียนนะครับ วิชา ประวัติศาสตร์นะครับ วันนี้เราอยู่กับ กรุงธนบุรีกันเป็นคลิปที่2นะครับ หลังจากที่คราวที่แล้วเนี่ยนะครับโค้ชได้บอกถึงที่มานะครับของการทำไมเราต้องเปลี่ยนจาก กรุงศรีอยุธยากลายเป็นกรุงธนบุรีนะครับ มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับ แล้วโค้ชก็ได้พูดถึงปัจจัยที่ทำให้ กรุงธนบุรีเนี่ยมันแข็งแกร่งขึ้นมาได้นะครับ มัน ก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วนะครับ แต่มันก็มีปัจจัยบางอย่างอีกนะครับ ที่ทำให้กรุงธนบุรีเนี่ยมันอยู่ได้ไม่นาน นะครับ อยู่ได้แค่10 กว่าปีเท่านั้นเองนะครับ กรุงธนบุรีเป็นยุคที่เป็นเมืองหลวงที่อยู่น้อยที่สุดสั้นที่สุดในประเทศ ในยุคสมัยต่างๆของประเทศเรานะครับ เอาไปดูกันดีกว่า นะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดกันถึงกรุงธนบุรีในคลิปที่2นะ แต่จะเป็นในส่วนของการ พัฒนานะครับ การพัฒนาในแง่ต่างๆของกรุงธนบุรี จากสมัยอยุธยามากรุงธนบุรีนะครับ มันมีอะไรพัฒนาบ้าง นะครับ วันนี้เราน่าจะจบเราโค้ชจะจบไปที่เรื่องของการปกครองนะลูก จำได้ไหมใครยังจำคำว่าจตุสดมได้ ใครยังจำคำว่าเวียงวังคังนาได้บ้างนะครับ อ่ะ จำได้ไหมนี่โค้ช ทบทวนนะครับ นี่ปัจจัยที่ทำให้ กอบกู้เอกราชนะครับทำให้เราสามารถจัดตั้งกรุงธนบุรีได้อย่างรวดเร็วคือ1พระปรีชาสามารถของพระเจ้าตากสินนะครับ2คือมีกองกำลังเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ3คือกองทัพเนี่ยที่มี เพิ่มขึ้นเรื่อยเนี่ยมันก็แข็งแกร่งด้วยนะครับ ประกอบกับทุกคนเนี่ยยอมรับการตัดสินใจของพระเจ้าตากทำให้เรามีเมืองกรุงธนบุรีทำให้เราได้เอกราชกลับมานะครับ ในสมัยที่ถูก สมัยที่อยุธยาเนี่ยได้ ถูกยึดเขาเรียกว่าอะไรถูกครอบงำไปสักครู่หนึ่งนะครับ อ่ะทีนี้มาดูการพัฒนาการในด้านต่างๆนะครับ ด้านแรกโค้ชจะเจาะไปที่ การเมืองนะครับ การเมืองการปกครอง นะครับ สมัยพระเจ้าตากสินนะครับ ก็มีการจัดระเบียบนะครับ ราชการไว้หลากหลาย ไว้หลากหลายรูปแบบนะครับ โดยในที่นี้โค้ชจะแบ่งการปกครองเป็น2แบบคือส่วนกลางนะครับ คือการปกครองที่อยู่ในเมืองอยู่ภายใน รัฐบาล นะครับ กับ2คือการปกครองหัวเมือง นะครับ การปกครองหัวเมืองคือการปกครองตามต่างจังหวัดตามที่ที่ไกลเมืองออกไปเราใช้หลักการไหนในการปกครองนะครับนะ1ส่วนกลาง2คือชายขอบหัวเมือง ไกลออกไป นะครับ มาดูที่ส่วนกลางกันก่อนนะครับ ก็จะ พอมีกษัตริย์หนึ่งองค์ถูกไหมครับก็จะสร้างที่ปรึกษามาให้พระองค์สองคนหนึ่งคือสมุหนายกสองคือสมุหกลาโหม นะครับแล้วถามว่าสองคนนี้คือใครมาดูโค้ชมีหาคำตอบไว้ให้นะครับ ที่ปรึกษาพระมหากษัตริย์สองคนนะครับสมุหนายกนะครับก็ทำหน้าที่เกี่ยวกับ ดูแลข้าราชการฝ่ายพลเรือนนะครับดูแลหัวเมืองนะครับฝ่ายเหนือทั้งราชการฝ่ายทหารพลเรือนและผู้ดำรงตำแหน่ง จะมียศเป็น เจ้าพญาจักรีหรือที่เรียกว่าออกยาจักรีนะครับส่วนสมุหพระกลาโหมนะครับเป็นอัครเสนาธิบดีฝ่ายทหารนะครับ นี่จะเน้นที่พลเรือนนะคือการบริหารบ้านเมืองต่างๆ แต่ถ้าเป็นสมุหกลาโหมก็จะเน้นไปที่ฝ่ายทหารนะครับ ดูแลหัวเมือง นะครับดูกำลังพล อะไรประมาณนี้นะครับใครที่มียศนี้ก็จะเรียกว่าพญามหาเสนาหรือที่เรียกกันว่าออกยากลาโหม นะครับอันนี้ออกยาจักรีนะนี่ออกยากลาโหมพูดง่ายๆนะครับโค้ชสรุปไปฟังง่ายๆว่า สมุหนายกจะดูเรื่องข้าราชการทั่วไปแต่ถ้าเป็นสมุหกลาโหมก็จะดูเรื่องเกี่ยวกับทหารกำลังรบ นะครับเอาย้อนกลับมานะครับพอมีที่ปรึกษาให้พระมหากษัตริย์สององค์คือ สมุหกลาโหมกับสมุหนายกนะครับ ใน สองคนนี้ก็จะช่วยพระมหากษัตริย์นะครับในการจัดตั้ง สี่กรมนี้ขึ้นมานะครับ สี่กรมนี้ก็จะมีชื่อเรียกเหมือนตอนสมัยอยุธยาคือจตุสดมนะครับ โดยที่แต่ละกรมก็จะมีหน้าที่เหมือนกับสมัยอยุธยาคือล้อจากอยุธยามาว่างั้นเถอะคือลอกเลียนแบบมา โดยหนึ่งคือเสนาบดีกรมเวียงนะครับทำหน้าที่ดูแลความสงบสุข ของทั่วไปในภายในราชธานีกรมวังนะครับก็เกี่ยวกับสำนักราชวังเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ คลังนะครับก็เกี่ยวกับการเก็บภาษีการค้าการต่างประเทศ การติดต่อกับต่างประเทศนะครับแล้วก็ นานะครับเสนาบดีกรมนาเกี่ยวกับการเกษตรและการเก็บภาษีภายใน นะครับ สี่ จตุสดมทั้ง4เนี่ยก็ทำหน้าที่เกี่ยวกับการตัดสินคดีความในกรมอีกด้วยนะครับคือในกรมตัวเองมีอะไรผิดพลาดที่ต้องใช้การตัดสินเนี่ยก็จะให้ในกรมเป็นคนตัดสินใจกันเองเลยเช่นมีคนฉ้อโกงกันมีคนทะเลาะวิวาทกันในกรมเนี่ยก็ให้ในกรมจัดการกันนะครับอันนี้คือส่วนกลางนะลูกนี่คือส่วนกลางที่ นโยบายนี้จะออกจากพระมหากษัตริย์แล้วก็ให้คนให้แล้วก็ทุกคนต้องรับทราบทั่วกัน นะ สังเกตว่าคำว่าเวียงวังคังนาเนี่ยเอามาจากอยุธยาเลยนะครับ ต่อไป การปกครองในรูปแบบของหัวเมืองนะครับก็จะแบ่งเป็น3ส่วนนะเป็นหัวเมืองชั้นในนะครับคือหัวเมืองที่อยู่รอบๆเมืองหลวงนะคืออยู่รอบๆราชวังเลยก็เรียกว่าหัวเมือง เมืองผู้รั้งเมืองนะครับเรียกว่าผู้รั้งเมืองมีหน้าที่รับคำสั่งจากส่วนกลางและปฏิบัติโดยตรงส่วนมากเนี่ยหัวเมืองชั้นในเนี่ยจะรับคำสั่งจากส่วนกลางแล้วก็เอาไปถ่ายทอดให้กับชั้นนอกต่อนะครับก็จะเหนื่อยหน่อยนะหัวเมืองชั้นในนะแต่ไม่ได้เหนื่อยในการสู้รบนะลูกเหนื่อยในการประสานงานนะครับกับชั้นนอกนะชั้นนอก นะครับชั้นนอกเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสุภาพแต่ให้ชื่อเต็มยศคือเมืองพระยามหานครนะครับก็คือถ้าอยู่รอบๆเนี่ยเรียกว่าหัวเมืองชั้นในแต่ถัดออกมานะครับก็จะเรียกว่าหัวเมืองชั้นนอก ตั้งอยู่ห่างจากเมืองหลวงนะครับมีกำหนด ฐานะเมืองตามลำดับ นะครับก็คือมีเมืองชั้นเอกชั้นโทชั้นตรีนะครับคือชั้นนอกนะเขาจะแบ่งเป็น3ในตัวเขาเองจะแบ่งเป็น3ระดับอีกคือชั้นเอกชั้นโทชั้นตรี นะครับก็พระมหากษัตริย์ก็แต่งตั้งผู้ใหญ่เข้ามาปกครองเมือง นะครับคือจะคนที่จะปกครองเมืองชั้นนอกเนี่ยก็จะถูกส่งมาจาก ในเมืองหลวง การปกครองหัวเมืองประเทศราชนะครับนะมีชั้นในชั้นนอกแล้วประเทศราชนะประเทศราชนี่คือไกลสุดเลยอยู่ตามขอบตามดงอะไรแบบนี้นะครับก็ ในสมัยกรุงธนบุรีมีเมืองประเทศราชได้แก่กัมพูชาหลวงพระบางเชียงใหม่ สมัยก่อนเนี่ยนะครับ เชียงใหม่นครศรีธรรมราชนี่ยังไม่ถือว่าเป็นไทยเลยนะลูกแต่คือก็เราก็ตีมานะครับจนได้ เชียงใหม่กับนครศรีธรรมราชมารวมอยู่เป็นประเทศไทยซึ่งมีอิสระในการปกครองตนเอง แต่เหมือนกับสมัยอยุธยาเลยถ้าชื่อขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศราชเนี่ย มีสามารถแต่งตั้งกษัตริย์เองได้สามารถแต่งตั้งผู้ปกครองเมืองเองได้แต่สิ่งที่จำเป็นคือต้องส่งเครื่องราชบรรณาการนะครับไม่ว่าจะเป็น ต้นไม้เงินต้นไม้ทองมาถวายที่เมืองหลวงตามกำหนดนะครับก็ถือว่าเป็นที่ยอมรับกับพระมหากษัตริย์ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น อาวุธ ทหารอะไรก็แล้วแต่เครื่องเทศ ก็สามารถส่งเข้าไปในเมืองหลวงได้นะครับ เขาบอกว่า นอกจากนี้ยังสมุหานายกเนี่ยดูแลหัวเมืองฝ่ายเหนือ แล้วส่วนหัวเมืองฝ่าย ชายทะเลฝั่งตะวันออกและหัวเมืองฝ่ายใต้เนี่ยก็จะดูแลอยู่ในความดูแลของพระคลัง นะครับเหมือนเช่นเคยตอนอยุธยาตอนปลาย นะครับโค้ชสรุปให้ง่ายๆนะครับก็การปกครองของสมัยธนบุรีมี2แบบคือส่วนกลางเป็นจตุสดมคือเวียงวังคังนา นะเวียงคือ ย้อนไปนิดนึงเวียงคือเกี่ยวกับความสงบสุขทั่วไปนะครับวังคือสำนักราชวัง คลังคือเกี่ยวกับการคลังการเงินต่างๆนาก็คือการเกษตรนะครับประมาณนี้นะครับนี่คือจตุสดม และอีกแบบหนึ่งก็คือการปกครองแบบหัวเมืองคือหัวเมืองชั้นในชั้นนอกและประเทศราช นะครับนี่คือรูปแบบการปกครอง ในสมัยของกรุงธนบุรี นะครับเดี๋ยววันนี้ครูโอ๊ตจะยังไม่สั่งการบ้านนะครับแต่ครั้งหน้าเนี่ยเราจะเรียน การพัฒนาการของกรุงธนบุรีในรูปแบบในหัวข้ออื่นอีกนะครับเพราะโค้ชใบ้ให้เป็นด้านของเศรษฐกิจ นะเป็นเศรษฐกิจนะก็ความจริงโค้ชอยากจะเอาใส่คลิปนี้เลยแต่โค้ชว่ากลัวมันจะยาวไปขอดูเวลาก่อน นะครับ นะเอาประมาณนี้ดีกว่านะครับเอาแค่การปกครองก่อน นะครับนะก็สรุปง่ายๆนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวถ้าโค้ชเดี๋ยวคลิปหน้าอาทิตย์หน้าไม่รู้จะได้ส่งคลิปอยู่ไหมนะครับก็เอาเป็นว่าอาจจะจบที่การปกครองสมัยธนบุรีเอาไว้ประมาณนี้นะครับว่าธนบุรีเขาปกครองกันแบบนี้นะครับก็ เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับโค้ชจะก็อาจจะไม่สั่งการบ้านแล้ว วันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับโค้ชขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ